ขบวนครับขบวนแห่มาฮอดวัดป่าแล้วนะครับ ตอนนี้ทางวัดป่ากำลังเตรียมนะครับ เตรียมที่จะ รอขบวนเข้าวัดนะครับ
ที่เดินทางมาจาก วัดพระธาตุพนมนะครับที่รับสัญญาบัตรสัญญาบัตรรับยศนั้นได้มาถึงแล้วนะครับคณะของเราก็ขอให้เตรียมเลยนะครับ ขอกราบนมัสการนะครับพระคุณเจ้าที่ ไม่ได้นั่งบนอาสน์นะครับไม่ใช่ ที่เป็นสมณะนะครับก็ขอ กราบนิมนต์นะครับด้านล่างนะครับเพื่อที่จะได้เตรียมขบวนนะครับในการที่จะ ต้อนรับสัญญาบัตรนะครับ ของพระครู สิริโชติปัญญาวัฒน์นะครับขณะนี้นำโดยนะครับตอนนี้ได้มาถึงแล้วนะครับขอให้พี่น้องของเรา
รถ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 ตำรวจเอาไปพ้นเลยครับ
ขอเชิญเลยครับ
เอาไปพ้นเลยรถตำรวจ
นะครับ ก็จิตนะครับได้เตรียมพี่น้องของเรานะครับได้ ต้อนรับนะครับตอนนี้ก็ขบวนนะครับ ขบวนได้เป็น ขบวนรถของ สถานีตำรวจภูธรโคกสีเสื้อ เดี๋ยวครับเด็กๆนักเรียนของเรานะครับนักเรียนเนาะ เด็กนักเรียนของเรา
โต๊ะเฮาเดี๋ยวโต๊ะเฮือเพิ่นลงไปเลย โต๊ะเฮือเพิ่นลงไปเลยเก็บไว้แล้วบอก โต๊ะลงไปลงไปเลยนี่
ขบวน
เอาอีกอีก
จากนั้นนะครับขบวนก็จะ รอบ
อีกอีก
ศาลาการประเรียนนะครับ โดยรอบ ก็ ซึ่งผู้ที่ถือสัญญาบัตรรับยศนั้นก็คือท่าน กำนันประดุงชัยชาเขานะครับที่อยู่ข้างๆของท่านก็เป็นท่านผู้ใหญ่อริรุตเกษมสารผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบสองนะครับแล้วก็ท่านผู้ใหญ่อดิศักดิ์โคกป่านะครับที่อยู่ด้านหลังนะครับ หมู่ที่ สิบแปดนะครับผู้ที่ถือสัญญาบัตรนะครับร้อยตำรวจตรีเจริญศรีอำนวยสุขนะครับรถคันที่สองรถคันที่สามก็จะเป็นท่าน พระครูสิริโชติปัญญาวัฒน์นะครับ ท่าน พระครูสัญญาบัตรเทียบเท่าผู้ช่วยเจ้าว่าวัดท่าทองหลวงชั้นพิเศษนะครับอันนี้ก็จะ ดุริยางค์ก็จะบรรเลงอยู่ตรงลานหน้าศาลาการประเรียนนะครับแห่ร่วมนะครับและก็ชุดปกติขาวที่รอรับนะครับ สัญญาบัตรรับยศแล้วก็ผ้าไตรนะครับ พระครูสิริ โชติปัญญาวัฒน์นะครับเป็น เจ้าหน้าที่จากเทศบาล คลองหกนะครับคุณครูจากโรงเรียนบ้านห้วยหีบวิทยาคารคุณครูจาก โรงเรียนบ้านห้วยใหญ่นะครับซึ่ง โรงเรียนบ้านห้วยหีบวิทยาคารนำโดยท่านผอ.วีรชาติยาทองไทย คณะครูจากโรงเรียนบ้าน ห้วยยางนะครับนำโดยท่านผอสุวรรณหงศรีนะครับ แล้วก็เทศบาลตองโขกนะครับนำโดยนางสาวสำรวยอินเนรายนะครับท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตองโขกนะครับซึ่งเป็นความดีอกดีใจนะครับที่พี่น้องเราได้ร่วมแสดงมุทิตาจิตนะครับในการฉลอง สัญญาบัตร เป็นขบวนแห่ที่ ก็จะเป็นเทศบาลตองโขกนะครับนำโดยนางสาว โขกโรงเรียนบ้านห้วยหีบวิทยาคารท่านผอวีรชาติจารัง